อ่ะเริ่มจ้ะ
เป็นอะไรไปล่ะทศ หน้าบอกบุญไม่รับเลย ตอบตก หรอ สอบตกหรอหรือ
เหรอ เหรอเหรอ
พ่อแย่ลูก
แย่ลูก
พ่อแย่ลูก พี่ทศ จะสอบตกได้อย่างไร ในเมื่อเรียนได้เกรด เฉลี่ยเกือบสี่ตลอด ก็ยาย
ยายป่าน
ป่านเพื่อนผมน่ะสิ
น่ะซี
ชอบแชท ดีนัก
อืม
เอามาคุยอวดว่า ได้ แชท กับฝรั่ง แลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว
อืม
ยาย ป่าน
เฮอ
เห่อมาก
มากว่า
ว่า ได้ฝึก ภาษา โต้ตอบกัน อันนี้ดีจริง ภาษายาย ป่านดีขึ้น แต่ที่แย่นี่สิ พี่ทศ หยุดพูด เกาหัว หยิบแก้วน้ำขึ้นดื่ม ขาดจังหวะ ในการเล่าจนแพนทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศ เล่าเร็วสิ พอไปเจอเขาจริง
เข้าจริง
กลายเป็นฝรั่งแก่ อ้วน พุง
พุงพรุย
พุงพรุย ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกัน ยังดีที่ยายป่า
ยายป่าน
นชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเข้าจริง กลายเป็น ฝรั่งแก่ อ้วน พุง พรุย
พุยพลุยอ่า
เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ พี่ทศ เบะปาก
โอเคค่ะ